เอารถไปจอดจำไม่มีเงินไปจ่ายดอกที่จำไว้ ไม่ได้ผ่อนรถกับไฟแนนซ์อีก จนไฟแนนซ์เนี่ยจะไปยึดรถกับที่ที่ไปจอดจำบ้านจะโดนยึดบัตรเครดิตไม่มีเงินจ่าย ตอนอายุ 29 ไม่ 30 เลยด้วยซ้ำ
ตอนเป็นหนี้นี่คือมันหนักขนาดไหนครับ
เอาจริงๆ ตอนที่เป็นหนี้เนี่ย มันหนักมาก เราอะหมุนเงินไม่ทัน เพราะว่ารายได้มันลดน้อยลง ไปกู้นอกระบบ กู้ในระบบไม่ได้ เพราะว่าเราติดบูโร ยืมคนนั้นที ยืมคนนี้ที พอถึงเวลาจะต้องจ่ายดอก อ้าว ไม่มีเงินจ่ายดอก เพราะหาไม่ทัน คิดว่าจะหาเงินมาได้ทัน ก็หาไม่ทัน ก็ไปหายืมหนี้มาอีก เพื่อที่จะมาทั้งจ่ายดอก แล้วก็ใช้หมุนเวียนอีก นอกจากจะเป็นหนี้นอกระบบที่ดอกแบบ 10 15 20 แล้ว มันหนักหนาถึงขั้นเอารถไปจอดจำก็ไม่มีเงินไปจ่ายดอกที่จำไว้ แล้วก็ไม่ได้ผ่อนรถกับไฟแนนซ์อีก จนไฟแนนซ์เนี่ยจะไปยึดรถกับที่ที่ไปจอดจำบ้านจะโดนยึด บัตรเครดิตไม่มีเงินจ่าย ตอนอายุ 29 ยังไม่ 30 เลยด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่มีทางดีขึ้นเลยเว้ยถ้าเราไม่แก้ด้วยตัวเอง เพราะทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากตัวเราเอง ที่เรากระทำสิ่งสิ่งหนึ่งมาเพื่อให้มัน success แล้วเราก็กระทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็ล้มเหมือนกันเช่นเดียวกัน ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเราหมดเลย ห้ามทำเลยอ่ะ ห้ามไปกู้เพิ่มเพื่อมาจ่ายดอก